ปัญหาการเปลี่ยนหลอดไฟที่แสนลำบาก ยุ่งยากเพราะต้องหาบันไดมาปีน จะหมดไปผู้หญิงตัวคนเดียวก็สามารถทำได้ ด้วยน้องไม้เปลี่ยนหลอดไฟ อันนี้ใครยังไม่มีติดบ้านใครตามหาอยู่ รีบกดเลยนะคะ เอามาใส่ไว้ในตะกร้าแล้วติดบ้านไว้รับรองไม่ผิดหวัง เพิ่มความสะดวกสบายให้เราได้มากเลย อยู่บ้านคนเดียวผู้หญิงตัวคนเดียวก็สามารถเปลี่ยนหลอดไฟได้ รูปลักษณ์สวยงามใช้งานได้คุ้มค่ามีอายุการใช้งานที่ยืนยาว เราซื้อมาจะ 5 ปีแล้วก็ยังสภาพดีอยู่เลย ขนาดเอาไปวางนอกบ้านไม่ได้เก็บในบ้านนะ ไฟเสียเมื่อไหร่ก็หยิบน้องไม้เปลี่ยนหลอดไฟอันนี้มาใช้ได้ ความมืดจะหายไปไม่ต้องรอช่างไฟไม่ต้องรอคนช่วยเปลี่ยน แค่มีน้องติดบ้านไว้